สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านฉางที่เคารพรักทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในท้องที่จังหวัดระยองของเรา ซึ่งวันนี้นะครับสถานการณ์นะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีพบผู้ป่วยติดเชื้อเบาบางลงอยู่ที่ 27 รายด้วยกัน นอกจากนี้แล้วไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อเสียชีวิตในจังหวัดนะครับแต่จำนวนสะสมอยู่ที่ 304 รายด้วยกัน ศูนย์โควิด -19 จังหวัดระยองนะครับรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดประจำวันที่ 7 ธันวาคมวันนี้นะครับไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อเสียชีวิตในจังหวัด แต่จำนวนสะสมอยู่ที่ 303 ราย ส่วนผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่วันนี้ 27 ราย สะสม 45,410 รายนะครับ โดยพบผู้ป่วยติดเชื้อใน 5 อำเภอบ้านค่ายเขาชะเมาและวังจันทร์ไม่มีรายงานการติดเชื้อ อยู่ในอำเภอเมือง 13 ราย แกลง 7 ราย ปลวกแดง 3 ราย บ้านฉางนะครับ และนิคมพัฒนาอำเภอละ 1 ราย ส่วนต่างจังหวัดนะครับเข้ามารักษาตัวในท้องที่ 2 ราย การฉีดวัคซีนในท้องที่จังหวัดระยองดำเนินการไปแล้ว 1,395,478 โดสอีกด้วย ถึงแม้นะครับสถานการณ์อาจจะเบาบางลงแต่ก็ยังคงต้องนะครับเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง พี่น้องประชาชนชาวบ้านฉางนะครับกาดอย่าตกเพื่อเราจะกลับมาใช้ชีวิตนะครับประจำวันตามปกติพร้อมๆกัน ซึ่งสถานการณ์นั้นณขณะนี้มีรายงานว่าการแพร่ระบาดนะครับของนะครับเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่นั้น ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็เร่งที่จะควบคุม เพื่อไม่ให้นะครับเป็นวงกว้างอีกด้วย ก็ต้องขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านฉางท่านที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนั้น ก็สามารถที่จะเดินทางไป walk in กันได้นะครับที่โรงพยาบาลบ้านฉาง โดยนะครับ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็ ตั้งรับบริการ ฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ลดการติดเชื้อและเสียชีวิตได้อีกด้วย อย่างไรก็ดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทีมข่าวชุมชนบ้านฉาง เพื่อท่านจะไม่พลาดประเด็นนะครับที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิด -19 ท้องที่จังหวัดระยองของเรา ซึ่งเราได้ติดตามให้พี่น้องประชาชนชาวบ้านฉางรับทราบในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ข่าวชุมชนบ้านฉาง รายงาน